สวัสดีบรรยากาศช่วงแลงครับพี่น้องครับแดดอ่อนๆครับมาเบิ่งแม่แยกลูกยั่งอยู่เด้อพี่น้องยั่งอยู่ มีโทรอยู่ครับแต่ว่าอยู่ไกลครับส่งบ่ได้ครับงัวกับเปิดถือแล้วครับ เมื่อนี้เอาถือกว่านี้อีกครับเอาหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย พิกัดส่งนี่ละครับ สามสิบสี่สิบโลนี่แหละครับส่งไกลๆครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเมื่อนี้มีโปรโมชั่นครับสิฉีดยาให้เพิ่นนำเด้อตัวนี้แถมไปเลยครับ ค่าพยาธิบำรุงให้นำครับเพราะว่ายาบ่าวตึ๋งพึ่งสั่งเขามาครับ สิบห้าห้าร้อยแถมฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้นำครับเป็นแม่แยกลูกครับพี่น้องครับ เพิ่งแยกลูกแม่เพิ่งได้ลูกตัวเดียวความสูงร้อยสี่สิบบวก แดงดีขนาดหนังหนาดีขนาดครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแถมยาฆ่าพยาธิบำรุงให้อีก พี่น้องเอาไปบ่ต้องไปฉีดเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่าวตึ๋งฉีดให้แล้วครับ ฆ่าพยาธิบำรุงให้แล้วนี่สิบห้าห้าร้อยสนใจ โทรเลยครับฝ่าวโทรเลยซ้ำบ่าวตึ๋งว่างสิแล่นไปส่งครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆครับแถวนี้ครับอ้อมๆแอมๆนี่ครับสิบห้าห้าร้อยก็เป็นพอซื้อแห้ง แถมขาพยาธิบำรุงให้อีกงัวดีบ่มีปัญหาครับข้อไล่ตามภาพเด้อตามคลิปนี่แหละครับ สิบห้าห้าร้อยเล็บดีแข้งขาดีงัวดีบ่มีตำหนิ นี่ฉี่แล้วจังหน่อยฉีดยาให้แล้วล่ะครับ นี่ กินยาสมฉี่แล้วเลย ฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อย วิตามินครบนี่สิบห้าห้าร้อยตัวใหญ่ๆครับ จากราคาสิบแปดห้าร้อยเพิ่นได้ครับนี่ ลดจนบ่เหลือหยังครับแต่ว่าขอส่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าครับมีลูกมาแล้วหนึ่งโต สิบห้าห้าร้อยงัวดีบ่มีปัญหาแถมฉีดยาให้อีกต่างหาก ด่วนเด้อพี่น้องเด้อ หูดีหนังหนาดี นมซีเต้าเล็บงามดีขนาด หน้าตางามเกรดงัวฟาร์มอย่างดีนี่ เกรดงัวฟาร์มอย่างดีครับ โอ้ก็มันพอซื้อแห้งแต่แม่สาวก็ยังสิบสี่สิบห้าสิบหกละ <laughs> อันนี้สิบห้าห้าร้อยแม่แยกลูก เลี้ยงอีกบ่โดนก็ได้ผสม เอาตัวข้างในอันนี้สิบห้าครับลูกช็อกโกแลต นี่เอาไปเลยสิบห้านี่ลูกช็อกโกแลตครับ ปีกว่าเด้อแดงดีคือกัน หุ่นสูงร้อยสี่สิบ ปีกว่า หมื่นห้าลูกช็อกโกแลตอ้าวใครสนใจย่างสองตัวตัวนี้สิบห้าห้าร้อยหรือยกชุดไปนำกันเลยก็ได้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดพอมีทุนมีห้อนเอาไปไว้เลยแดงดีมาตั้งสองตัว นี่ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับคลิปสั้นๆฟ้าว ฟ้าวโทรเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวโทรเห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งเด็ดเลยสิได้ฟ้าวไปส่งครับซ้ำบ่ทันคำครับพิกัดใกล้ๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม